อันนี้เรามา ชม แด๊ดดี้การ์เด้นฟาร์ม นะคะ แล้วก็มีการปลูกผักด้วยนะคะ เกษตรอินทรีย์ค่ะ นะคะ ชมก่อนนะคะ
ไก่อะไรเนี่ย ทำไมไม่เหมือนบ้านเรานะ ไก่อะไรกุ๊กกุ๊กเนี่ยเรียก กุ๊กกุ๊กกุ๊ก กุ๊ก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  อ่ะ กุ๊ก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 เนี่ย
โอ้ยมีไก่ด้วย เดินต่อครับ เดินต่อครับ
เหรอ อันนี้อะไร เฮ้ย อันนี้ไก่ดำ
ก็มีไก่ดำภูคาน
ไก่ดำ ไก่ดำอบแดด
ด้วยนะคะ อู้ไก่ดำนู่น ใช่ไหมครับ อ๋อ หน้าก็จะดำนะคะ เหมือนในรูปเลยค่ะ ไก่ดำ มีห่านด้วยค่ะ
เออเรียกเรียกเขาสิเรียก เรียกเสียงฮาน ฮานจ๊ะ
โอ้โหตัวใหญ่จัง
ตัวอะไรนะ ตัวอะไรนะนี่
ห่านมีบ้านได้นั่นนี่
ตัวอะไร ตัวอะไร
อามีน้ำ
โอ้ห่าน
ตอนนี้ก็มีหัวใจ
อืม
โอ้ ตรงนี้ก็มีเหมือนกัน คุณกุลพาชมนะคะเนี่ย
โอ้
คุณกุลพาชม
อันนี้เป็ดเหรอ เป็ดทำไมมีผมด้วย
มัคคุเทศก์น้อยห่านหัวสิงโตค่ะ
เป็ดไว้ทรงผมอะไร
ตรงนี้ค่ะ
คุณไว้ทรงผมเป็ดไหม
คุณตัดแบบนี้ไหม ทรงหัวเป็ด
ไว้ทรงผมนี้ไหม
อืม เป็ดอะไรนะตรงนี้ อืม ก็น่ารักร้อนนะคะเนี่ย ไปดูนะ
แล้วจะจับนิ้วเอานะอย่าไปใกล้นะ
อืม
อ่า นี่ไงเขาสอนเอาอย่างนี้รดน้ำต้นไม้
อืม มะม่วงก็ดกนะ อืม มะม่วงก็ดกมากนะคะ
บ่อปลา
อันนั้นคืออะไรครับ
ตัวใหญ่จัง
กุ๊กกุ๊กกุ๊กสิ ออกออกออก ออก
อันนี้อะไร คุณคุณอันนี้อะไร อะไรนะ
แกะเหรอ
แกะ
แพะหรือแกะ
แกะ
บาดมือเออ
<laughs>
หาไปต่อนะ
อืม
อ๋อนี่อันนี้แกะ อันนี้ก็น่าจะแกะนะ ตัดขนแล้ว
แกะนะคะ แกะ
คุณเอาหญ้าให้กินสิ
อืม
ระวังมันดึงไปนะระวังมันบาดมือนะ ปล่อยถ้ามันปล่อยปล่อย ปล่อย พอนะพอนะ เขาอิ่มแล้ว
เนี่ยน้องอยู่ข้างล่างน่ะ ตัวเล็กน่ะเอาให้ตัวเล็กน่ะเอาให้ตัวเล็กน่ะ เออให้ตัวเล็กกิน
อิ่มละเขาอิ่มละ เขาอิ่มละ
ให้กินหรือยัง แกะนะคะ
อุ้ย มีอะไรอีก
อะไรอีกนะ พ่อพ่อกางร่มให้คุณคุณหน่อยดี
นี่ต้นอะไร อะโวคาโด เอ๊ะทำไมไม่มีโอ้ไก่เหมือนกันนะ โอ้หลุม โอ้ยังไง ไก่นอนอยู่ ไอ้ไอ้เป็ดก็มี
ไหนก็มี <laughs>
อาไปรออยู่คาเฟ่นะ
มีอะไร มีอะไรอีก กบยังไงหน่อยกบ
ทุเรียนต้นทุเรียน
ที่มัด ที่มัดล็อก
ไก่อะไร
ไก่ลาย
อะไรเหรอ อะไร
ไก่หงอนจับ
อุ้ยอะไรอะไร
ไก่หงอนจับ
จับดูอุ้ยอะไรอะไร
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อย่าเสียงดังดิ อุ้ยทำไมขาใหญ่จังไก่
อุ้ยมันตัวอะไร อุ้ยมันตัวอะไร
นี่ มีขนอยู่ตรงขาด้วย
ไอ้เดินอยู่ตรงไหนด้วย
ดูไก่มีขนตรงขาด้วย
พ่อมาดูนี่พ่อมาดูนี่
วาย นั่นไง ไก่งวง ไก่งวงเหรอ